ชวบสวัสดีค่ะ นมัสเต วันนี้นะคะเกลือจะพาทุกคนมาฝึกท่า Arm Balance ไปพร้อมกับการบิดลำตัวกันค่ะ ทุกคนนะคะ วอร์มข้อมือฟรีสไตล์เลย วอร์มกันก่อนได้เลยนะ เกลือจะพาบิดไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะคะ เข้าท่าเก้าอี้เลย ประนมมือกลางหน้าอกค่ะ จากนั้นแขม่วท้องนะ บิดลำตัวมาทางขวา เอาข้อศอกขัดหัวเข่าไว้นะคะ บิดให้ลึกๆเลย ไปต่อได้นะคะ ลอยส้นเท้าทางด้านซ้ายขึ้นมาแล้วเกร็งหน้าท้องถอยซ้ายไปด้านหลังค่ะ ขาซ้ายตึงนะคะ ขาขวายังคงย่อเหมือนเดิมนะ ค่อยๆบิดลำตัวมองขึ้นด้านบนค่ะ ไปต่อได้อีกนะคะ วางฝ่าเท้าด้านหลังนะ แล้วค่อยๆยืดขาด้านหน้าตรงค่ะ ลำตัวยังคงบิดอยู่นะคะ จะบิดได้ลึกขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงค่ะ หายใจปกติตลอดเวลา ไปต่ออีกนะคะ วางมือด้านหน้าค่ะ ค่อยๆวางขา แล้วก็ ชันเข่านะคะ ข้างขวาคร่อมขาซ้ายแล้วเขม่วหน้าท้องบิดลำตัวเอาข้อศอกขัดเข่าขวาไว้นะคะหายใจปกติเลย ไปต่อเราจะเข้าท่า Arm Balance กันแล้วนะคะ ก็คือท่า Side Crow นั่นเอง ยกสะโพกของเราลอยขึ้นมานะคะ เราบิดกันมาหลายท่าแล้วนะคะ วางมือทั้งสองข้างเลย อันนี้จะเป็น option นะคะ ทางเลือกสำหรับคนที่ ยังมีความแข็งแรงไม่มากพอนะคะ เราจะเอาสะโพกเนี่ยวางไว้ที่เหนือข้อศอกนะคะ ก็จะสามารถทำให้เรายกลำตัวแล้วก็ balance ตัวขึ้นมาได้ง่ายกว่าค่ะ แบบนี้นะคะก็สามารถอยู่ในท่าได้แล้วสำหรับคนที่ฝึกมานานแล้วนะคะ ต้องการเพิ่มความท้าทายเราจะไม่เอาสะโพกนะคะ ไปวางไว้ที่ข้อศอกนะ จะมีเฉพาะที่หัวเข่าเท่านั้นนะคะ ที่วางไว้ที่ข้อศอกที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะ ท่านี้นะคะต้องคนที่ทำท่าบากาสนะคล่องก่อนนะคะ ค่อยมาฝึก Side Crow นะ ก็จะได้ feel ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับคนที่อยากจะไปต่อท่านะคะ Side Crow เกลือหันด้านนี้ให้ดูนะคะ เราจะไม่เอาสะโพกนะ มาแตะที่ข้อศอกละ จะมีเฉพาะหัวเข่าด้านหน้าที่แตะไว้กับข้อศอกนะคะ หัวเข่าชิดกันลอยเท้าขึ้นมานะ ไปต่อได้ค่ะ เราจะยืดขาที่อยู่ด้านล่างส่งไปด้านหน้านะคะ ขาที่อยู่ด้านบนเราก็จะยืดส่งไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ก็จะคือท่า Ekapada Koundinyasana 1 นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ฝึกด้วยความปลอดภัยไม่ฝืนตัวเองมากจนเกินไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย